สวัสดีครับ ฉลองภักดีวิจิตรรวมเหล่านักแสดงเสาห้ามาสานต่อความมันเพื่อแฟนละครเจ็ดสีในเสาร์ 5 ตอนทับทิมสยามครับ
ผู้กำกับมือทองฉลองภักดีวิจิตรเปิดบ้านนำทีมหนุ่มๆเสาห้าโคจรมาประชันบทบาทกันอีกครั้งในเสาห้าตอนทับทิมสยาม จัดพิธีบวงสรวงไปแล้วเมื่อเช้าวันนี้ค่ะ พี่ใหญ่เอกรังสิโรจน์แท็กทีมอานัทลาพานิชโนตวัชรบูรณ์ไผ่พาทิตส่วนน้ำระพีพัฒน์ติดถ่ายละครค่าของคนจึงไม่สามารถมาร่วมงานได้ค่ะ ด้านสาวๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ กวางฟ้ารุ่ง แก้มกวินตรา อุ่นปริยานุชสมาชิกใหม่กี้รัฐกรและเมเปิลพันชุดา ดูจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้วพร้อมลุยกันทุกคนเลยนะคะ ปฏิบัติการตามหาอัญมณีในตำนานกำลังจะเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด เหล่านักแสดงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า แค่อ่านบทก็สนุกจนวางไม่ลงเลยล่ะค่ะ
น่าดีใจนะ กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะ
ใช่ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ร่วมงานพี่นัทครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูแลให้อย่างดี
ครับ
ครับผม
ครับอัญมณีที่เป็นรหัสพันธุกรรมนิวเคลียร์โดนช่วงชิงไปหรือว่าเราต้องตามหากันอะไรอย่างงี้ได้คุยกับไอดอลของโน้ตก็คือพี่นัทไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาคุยกับอีกสองไอดอลขวัญใจโน้ตอีกสองคนนะครับ
ได้กลับมาร่วมงานกับคุณอาฉลองนะฮะมันไม้คันไม้คันมือมานานแล้ว
หมายความว่าอย่างไงครับคันไว้
จะได้บู๊แอคชั่นอีกเหมือนเดิมกับนี่นี่พี่ๆน้องๆเราในเสาห้านะครับ
ฟิตฮะเขาพร้อมฮะ
เปิดเรื่องมาเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับแฟนๆเสาห้าภาคที่แล้วนะครับ
อยากจะบอกว่าน้ำเนี่ยจะต้องแสดงอภินิหารเยอะหน่อย
เฮ้ยว่าแต่เขานี่อภินิหารก็คืออะไรนะ
ฮะหายตัวไงเนี่ยตอนนี้เขาก็อยู่แถวนี้นะแต่เรามองไม่เห็น
อ่าพี่น้ำฮะว่าไงฝากติดตามชมด้วยครับเสาร์ห้าตอนทับทิมสยาม
ทางช่อง
ทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
พวกเราก็มาเจอกันอีกครั้งค่ะ รวมถึงมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้น
เนื้อหาก็ต้องแน่นกว่าเดิมตั้งแต่ตอนแรกเลยเมื่อกี้ได้อ่านบทมาที่สุด
ไม่ใช่ว่ามีบู๊อย่างเดียวเรามีความรักด้วยนะละครเรื่องนี้
มันแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวแก้มเองก็เล่นเป็นตำรวจค่ะ แล้วก็เชิงเชิงยุทธเนี่ยเชี่ยวชาญทั้งหมดค่ะ
ละครสนุกเข้มข้นบู๊กระจายแน่นอน